เธอกับฉันเราก็เพื่อนกัน ใจเรานั้นผูกพันกันเรื่อยไป มีเค็มมีหวานผสมผสานใจ ไม่จางหายเลยคำว่าเพื่อน
ใส่กะทิเติมน้ำตาลไป อย่าลืมไปเติมใจให้กันและกัน
สุขหรือทุกข์รสชาติร่วมฝ่าฟันเปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ผม sornram เทพิทักษ์ครับ
นุสบาปุณกันค่ะ
พบกับรายการมากินไข่เต่าครับ
รายการสาระดีๆนะคะ และบนพื้นฐานของคำว่าเพื่อน
เพื่อนครับผมแหมวันนี้นะครับ
ใช่
คู่นะครับเพื่อนที่จะมาในรายการมากินไข่เต่าของเรานะครับ ต้องถือว่าเป็นคู่ที่ฮอตมาก
เป็น แล้วก็ฮาด้วย
ฮาด้วยเป็นพิธีกร
พิธีกรโด่งดังทั้งคู่เลย
โด่งดังทั้งคู่เลย มีผลงานเยอะแยะมากมาย เป็นคู่เพื่อนรักอารมณ์ดี
อารมณ์ดีคนนึงนี่เป็นยังไงนะ
คนหนึ่งที่เราตั้งใจจะไม่คือนุชเนี่ยชอบเล่นกีฬาขี่ม้าอยู่แล้วแบบว่าปีนเขา วันนี้เพื่อนเราคนหนึ่งฝั่งเราเนี่ย
เป็นนักกีฬาเหมือนกัน
ใช่เป็นนักรักบี้
นักรักบี้แล้วไง
รักบี้ไงนักรักบี้
กล้ามบึกกล้ามใหญ่แน่น
บึก มัสโซ่
แต่นักรักบี้นี่มันแบบมันใหญ่เกินนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันว่าฉันเดี๋ยวมันมาจับฉันทุ่มเอาอ่ะ
อ๋อ
ฉันเอางี้ดีกว่าฉันเลือกอีกคนนึงที่เป็นคู่เพื่อนซีเขาอ่ะเพลียวด้วยหน้าใส
ที่หล่อๆนะ ขาวๆ
ใจด
ที่แน่เหมือนพระเอกเกาหลีนะ
ี นั่นแหละจอง
นี่หน้าล่ะวันนี้
ทำไมหรอ
โอ้โหขาสั้นจู๊ดเลย
อะไรนี่เรียบๆชุดเรียบๆ
นะ เสื้อปากชมพูขนตางอน
อ่ะนิดนึงนิดนึง
แล้วก็ทรงผมนี่เขาเรียกทรงอะไรนะ
ทรงเนี้ยเหรอนี่ไม่เคยบอกใครเลยนะ
ทรงอะไรคะ
ทรงม้ากระชากใจ
<laughs> อ้าวจะเป็นใครจะได้ไปชมช่วงหน้านะครับ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวไปใช่ค่ะ
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
ช่วงที่ 1 แตกคอ
เฮ้ยนั่นใครอ่ะใครมาแอบถ่ายรูปอ่ะ อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหม นึกว่าใคร
โถนึกว่าใครไม่บอกจะได้แบบแหมโพสซะหน่อยอะไรอย่างงี้
กำลังถ่ายต้นไม้อยู่เห็นคนเดินตัดผ่านนี่ใครปะหน้ากล้อง
อ๋อสรุปว่าผิดแล้วเข้าเฟรมเอง
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ปลากริมรับเชิญของนุชในวันนี้นะคะก็คือคุณกิ๊ฟวัฒนะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีอีกครั้ง
สวัสดีครับคุณเชษฐวุฒิครับ
สวัสดีครับคุณ sornram เทพิทักษ์ครับสวัสดีครับ
ครับผมแหม
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับนี่นะฮะไข่เต่ารับเชิญของผมนะครับคุณบ๊วยนะครับเชษฐวุฒิวัชระคุณครับนี่
ครับ ใช่ครับ
วันนี้มากับเพื่อนซีในวงการไม่ต้องบอกเลยทุกคนก็รู้
คุณบ๊วยเชษฐวุฒิใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
นี่ผมมาแล้วผมกำลังจะเข้าไปทีมงานบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไป
อืม
คุณบ๊วยอยู่ด้านในไม่ให้ผมเข้าไป
อืม อืม
จริงๆแล้วผมไม่อยากจะมาสักเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่าเพื่อนคนนี้ คือ
เบื่อแล้วใช่ไหมเจอกันจนเบื่อ
ไปไหนก็เจอแต่คนนี้นะฮะแล้วก็ จริงๆนิสัยเขาก็ไม่ค่อยดี
<laughs> เออนิสัยไม่ดีก็ไม่ดียังไงบ้างทุกคนไม่รู้
ชอบใช้กำลังเขาชอบใช้กำลัง
เฮ้ยเขาดู soft มากเลยนะสุภาพ
เขา
gentleman มากกับผู้หญิง
ซอฟกับผู้หญิง แต่เขาเล่นกล้ามเพื่อโชว์กำลัง
เหรอ
เว ลาเห็นผมทีไรในรายการเนี่ยเขาจะต้องเข้ามา
เออ ซ้อมอัด
ชนวิ่งชนวิ่งกระแทกเขานึกว่าเขาเล่นรักบี้กับผมอยู่เขาเป็นนักกีฬารักบี้ทีมชาติ
เออ
แล้วเล่นกล้ามใหญ่ด้วยโอ้โหเป็นคนใช้แรง
เออใช่เขาบึกมากเลยเนาะ
แล้วก็ไม่กลัวว่าอีกคนนึงจะเจ็บหรือเปล่าไง
เพราะตัวเราก็เพรียวขนาดนี้
ไอตัวเราก็ขนาดนี้เจอกล้ามขนาดนั้นวิ่งชนก็
ไม่แล้วเขาไม่ชวนไปเล่นแบบ work out fitness อะไรกับเขาด้วยเหรอ
ชวนครับ
อ๋อ
ชวนหลายคนหลายคนตกเป็นเหยื่อเขาหลายคนไม่ทราบว่าเวลาชวนไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเขาจะมาขายโปรตีน
เออ ค่ะ
เพื่อเล่นกล้ามใช่ไหม
เออ
แล้วเขาก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น
อ๋
ล่าสุดได้ไปเที่ยวประเทศอิตาลีเพราะว่าค่าคอมมิชชั่นจากการขายโปรตีน
อ อ๋อ อ๋อ
อยากจะถามว่าคุณกิฟเนี่ยโปรไฟล์ของเขาเนี่ย สมมติพูดถึงกิฟ วัฒนะรู้จักกิฟอะไรคืออย่างแรก
เป็นคนชั่วครับ <laughs> คลิปเขาเนี่ย ถ้าเกิดลึกๆถ้าพูดให้มันดีคือเป็นคนจริงจังกับชีวิต
อ่า อ่า ใช
เป็น่คนทำอะไรทำจริง
ครับ
ทุ่มเทมาก เป็นคนใส่ใจตัวเองสูง
โอ้
จนลืมใส่ใจเพื่อนรอบข้าง
อื
<laughs> เริ่มไม่ดีแล้ว
ม อ่า
เป็นคน มีความมุ่งหวังใน เวลาทำอะไรเขามุ่ง ผลเลิศตลอด
รู้จักกันมากี่ปีแล้วคะ
โหตั้งแต่ทำรายการ
ทำเพราะทำรายการด้วยกันใช่ไหม
ทำใน07โชว์ก็เข้าปีที่ 10ผมเข้าปีที่10
อืม เริ่มจาก 07เลยปะ
สิ่งอย่างนี้เนี่ยแหละแล้ว
นี่วันพ่อผ่านไปแล้วเนี่ยอยากให้ถึงวันแม่เร็วๆจังเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไม
ทำไมยังไงวันพ่อผ่านไปแล้วใช่ไหมล่ะ
สมมติว่าวันแม่แล้วยังไง
ค่ะ
วันแม่เนี่ยกิ๊ฟจะได้แต่งตัวสวยๆไปเก็บดอกมะลิมาร้อยเป็นพวงมาลัยให้กับหม่อมแม่ไง
โอ้โห
ผมทำงาน07ปีที่10นะครับแต่บ๊วยเข้ามาก็บ๊วยก็น่าจะปีที่ 8 หลังเราประมาณปีที่8ก็จะเจอเนี่ยเจอบ๊วยก็เกือบ10ปีประมาณ 8ปี
ทีหลังเราเฮีย อือหือ อืม อืมอืมโอ้ยเป็นเพื่อนกันนานมากจากรายการเนี่ยนะ
ก็ถือว่านาน และจี้มากเลยตอนไหน
เออ
คือตอนแรกที่ผมเข้ามาทำก่อนเขาใช่ไหม
เออ
ทีมงานก็ถามว่าพอรายการที่ได้ทำร่วมกันก็สัมภาษณ์บ๊วย
เออ
คุณบ๊วยรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำกับคุณกิฟต์
อ่า
อ๋อคุณกิฟต์เขาเป็นคนดีนะครับคุณกิฟต์เขาดีอย่างนั้นเขาเป็นคนพูดจาฉะฉานนะครับผมปลื้มคุณกิฟต์มานานแล้วณวันนี้มันทำไมครับ
<laughs> เออ
ณวันนี้พอคุ้นเคยกันมันเดินมาตบหัวผมเงี้ย
ลืมวันนั้นไปแล้วไง
ลืมมันไปแล้วผมจำภาพมันได้มันให้ความเคารพ
วันนั้นมันสร้างภาพนิดนึง
มันให้ความเคารพกับผมทุกอย่าง
ใช
ผมเข้ามาทำงานรุ่นพี่มันพอเดี๋ยวนี้มันเข้ามาปั๊บมันให้กำลัง
่ เออใครเป็นรุ่นพี่ใครอ่ะ
ผมเป็นรุ่นพี่เขา
เฮ้ยจริงเหรอ
ผมถึงไม่ชอบผู้ชายคนนี้
ทำไมโดนเขาเบ่งใส่แบบ
ก็เห็นว่ากล้าม
นี่เรานึกว่าเป็นรุ่นน้องนะ
ก็คิดดูสิมันใช้กำลังสักขนาดนี้ผมถึงไม่อยากจะยุ่งอะไรกับมันมากเพราะว่าตอนแรกพูดคุณบ๊วยตอนนี้เริ่มมันมาแล้ว
เห็นเขาเออ
กิ๊ฟมันรุ่นน้องเราใช่ไหม รุ่นน้องบ๊วยใช่ไหม สักสอง
รุ่นเดียวกันก็เนี่ยแหละครับ1718เนี่ยครับ
อ่อนกันไม่มากก็รุ่นเดียวกันพวกเราเนื้ออ่อนเดือนไม่มากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อ่อนเดือน ใช่
อ่ะให้พิสูจน์ว่าสนิทกันจริงไหม8 ปีเนี่ยเดี๋ยวเรามีคำถามนะ
ครับ
คำถามแรก อ่ะอุปกรณ์
มีไว้บอร์ดด้วยนะตอบ
<laughs>
เอาละ
ถือให้ ก็คือว่าบ๊วยชอบกินอะไรมากที่สุด
บ๊วยชอบครับ
ใช่อาหารนะคะ
ครับ บ๊วยเขาเป็นคนเล่นกล้าม
เออ
ไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับ ไขมันไม่แตะ
ต้องฟิต อืม
น้ำตาลไม่แตะแป้งไม่แตะ
อืม
เขาจะชอบกิน โปรตีนในที่นี้ก็จะเป็นโปรตีนที่มาจากเนื้
อืม อ๋อ
อย่างเขาชอบทานเนื้อย่าง
โปรตีนล้วนๆเลยเหรอ
โปรตีนแล้วก็ต้องมื้อหนึ่งก็ต้อง200 กรัมขึ้นไป
โอ้โห
เขาจะเป๊ะมาก
อ๋อเหรอเป๊ะขนาดนั้นเลย
เขาบอกว่าเพราะไม่งั้นกล้ามเนื้อจะไม่สวยขนาดนี้
โอ้โห
ผมตอบได้เลย เขาชอบกินเนื้อย่าง
โอ้ยพออานนท์
<laughs> นี่บ๊วยไว้ผมยาวไม่ได้เลยนะเห็นนะผมยาวหน้าเหมือนอาโนนมาก
ผมนะฮะให้ดูอย่างนี้
ว่าเกม
ทายใจ คู่ซีต้องรู้ใจซึ่งกันและกัน
โอ้โห
ผมถามคำถามแรกก่อนเลย
ถามว่า
อะไรคืออาหารจานโปรดของกิ๊บ
อะไรคืออาหารจานโปรดของกิ๊บอะครับ มันชอบถ้าเกิดที่เคยไปทำงานด้วยกันเวลาไปต่างจังหวัดเงี้ย มันจะชอบแบบว่าผมเขียนเลยแล้วกัน
เอาเลยครับ
พวกเน้นนี่นะ
ปลา นึ่ง
ข้อ 2ครับ
อ่ะคำถามที่สองนะคะ สมมุติว่าบ๊วยมีเงิน 3,000 บาท
อือฮึ
3,000 นะ
ครับ
จะเอาไปทำอะไรมีช้อยให้เลือกข้อ1ไปทำบุญซื้อโลงศพ ข้อ2ก็คือ เอาไปช่วยบริจาคช่วยเด็กยากไร้อันที่3คือเก็บไว้เอง
3,000 บาทสำหรับบ๊วยผมว่าก็ยังไม่เยอะสำหรับบ๊วยที่จะเก็บเอาไว้เองนะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่า แต่บ๊วยเป็นคนชอบทำบุญ
อ่าใจบุญ
เห็นชอบรังแกคนแบบนี้ชอบแสดงพลังแต่เขาเป็นคนอ่อนไหวในใจเขาอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ชอบทำบุญแต่เมื่อกี้นี่ทำบุญมีอยู่2อย่างก็คือซื้อโลงศพ
อืม กับ
กับให้เด็กยากไร้
ช่วยเด็ก อืม
ผมว่าน่าจะเป็นเด็กยากไร้เพราะว่าตอนนี้เขามีลูกสาว
อืม
ชัวร์
ข้อนี้ใช่ไหม
ช่วยเด็ก
ช่วยเด็กยากไร้ เด็กยากไร้ไม่ใช่เด็กนักศึกษา
ข้อ 2 ครับ
ข้อสอง
สมมุติว่ากิ๊ฟ ได้ตังค์ค่าตัวจากรายการอะไรก็ตาม 3,000 ซึ่งไม่ใช่รายการเราแน่ของเรามากกว่านั้น
เอาไปทำอะไร ครับ
มีตังค์ติดตัว 3,000 จะทำบุญที่ไหนบ้าง 1. ทำบุญบริจาคโลงศพ
อ่า
2. ไปบริจาคให้กับเด็กที่ยากไร้
อ่า
3. เก็บไว้เองทั้ง 3,000
พูดจริงนะแต่คบมันมาเนี่ยเป็น10 ปีเหมือนกันไม่เคยเห็นมันทำบุญเลย
เอาข้อ 3เลย
ต้อง เก็บไว้เองครับ
เก็บไว้เอง เก็บไว้เองเลย
ถ้ามีข้อบอกว่าข้อ4ทำบุญอาหารกลางคืนอย่างเงี้ยโอเค
ได้
จะตอบ
เดี๋ยวผมจะจัดการให้ในรายการ
เก็บไว้เองนะครับ
ครับ
อ้าวข้อ3หนังสือเพราะเห็นก็ชอบเป็นคนอ่านหนังสือมากเลยใช่ไหมมาถึงสตูก็อ้าวอ่านนั่งอ่านอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหนังสือที่เขาชอบคือหนังสือประเภทไหน มีให้เลือก
โอ้โหบ๊วยชอบอ่านเยอะอ่ะมีให้เลือก
มีให้เลือกกีฬา หนังสือเกี่ยวกับเด็ก แล้วก็หนังสือต้นไม้
นี่ไงตอบได้เลยล่ะ ตอนนี้มันบ้ามากแต่ก่อนเท้าความบ๊วยเป็นคนบ้าอ่านหนังสือมากนะ แล้วเป็นคนที่เจอกี่ครั้งสมมติวันนี้เจอเล่มหนึ่งพรุ่งนี้เจออีกเล่มหนึ่งแล้ว
อืมอืม อืม
และแต่ละเล่มก็จะหนาๆคือเราก็บอกเฮ้ยเล่มเมื่อวานยังอ่านไม่จบเลยแล้ววันนี้เปลี่ยนเล่มได้ไง
คืออ่านจบแล้ว เออ
นี่อ่านหนังสือสร้างภาพนี่หว่า
เออใช่
อะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะต้องถือหนังสือมาเพื่อให้เป็นคนมีภูมิเป็นคนมีความรู้เป็นคนที่อ่านหนังสืออยู่เป็นประจำสร้างภาพ
เออเออดูดีเดี๋ยว เออ อืมดูเท่ดูเท่
แต่ช่วงนี้ไปไหนมาไหนเขาจะถือหนังสือที่เกี่ยวข้องกับต้นไม้
อ๋อเออทำไมอ่ะ
คือมีบ้านใหม่ไง
อืม
แล้วตอนนี้คือบ้านใหม่ก็มีที่เยอะ
อ่าฮะ
ไปไหนมาไหนก็เห็นต้นไม้อย่างนั้นอย่างนี้
จัดสวนอะไรสวยๆ
ใช่แล้วผมชอบปลูกต้นไม้เขาก็จะมาคุยกับผมแล้วก็
อ๋ออ๋อ
พักหลังเนี่ย2 เดือนหลังเนี่ยมาเห็นถือหนังสือต้นไม้ตลอดวันนี้เนี่ยไม่รู้จะถือมาหรือเปล่า
อ๋อเหรอ อ่าโอเคอ่ะ
ผมว่าหนังสือต้นไม้
หนังสือเกี่ยวกับต้นไม้นะคะ
ต้นไม้นะ
ที่คุณบ๊วย ต้องอ่านชอบอ่านที่สุดตอนนี้
ช่วงนี้นะ
อืม
ข้อ3ครับตอนนี้เห็นทั้งสองท่านนี่กำลัง ชื่นชอบกับการถ่ายรูปอ่านหนังสือ
ครับ
แต่ต้องทายกันหน่อย
ถามว่า
มีหนังสืออยู่3ประเภท หนังสือเกี่ยวกับเรื่องเด็ก
เด็ก
กีฬา
กีฬา
และต้นไม้
ครับ
กิฟเลือกอะไร
โอ้
ต้นไม้ แต่กิ๊บอาจตอบบ๊วยผิดอันเนี้ย
เออมันอาจจะตอบเป็น
มันอาจต้นเรื่องลูก
ไม่หรอกไม่หรอกผมรู้มันรู้ว่าผมเลือกต้นไม้เหมือนกันนะคิดว่าข้อที่สามน่าถูก
ตอบคร บถ้วนนะฮะ
ครับผม
3 อัน
ครับ
เอาล่ะก็เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันว่า จะรู้จริงหรือเปล่า
บ๊วยก็ทายแบบนี้ของผมเหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่เหมือนกันไงแล้วเดี๋ยวมาชนกันว่าแต่ละคนตอบใครถูกผิดมากน้อยกว่ากันรู้ใจใครรู้ใจมากกว่ากันอะไรเงี้ย
อืมได้ครับ
ครับตอนนี้นะฮะรู้สึกว่า คุณกิ๊ฟกับคุณนุสบาจะอยู่ในสตูแล้ว
คุณกิ๊ฟมาแล้วเหรอ
ใช่เราเข้าไปพบเขาดีกว่า
ยินดีครับ
ไปกันเลยครับ
ไปครับเอาไปสิ
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
ช่วงที่ 2 เผาขน
มาถึงช่วงที่2ของรายการตอนนี้คู่ซีของเราทั้งคู่เนี่ยโอ้โหทุกคนก็รู้เนอะเพราะเห็นในรายการที่เขาทำด้วยกันเนี่ยเขาก็คู่กันมาตลอด
ใช่ครับ ต้องถือว่าเป็น Special Guest
ใช
นะครับ
่
ในเทปต้องบอกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยนะฮะที่ได้คู่เพื่อนซีนะฮะอย่างคุณบ๊วยคุณกิ๊ฟเนี่ยให้เกียรติมาในรายการปลากริมไข่เต่าเราเลย
ค่ะ
ครับยินดี
อืม
นะครับ
มากครับ
ความจริงจะมาตั้งนานแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คิวผมมาได้ตลอดแต่คนนี้เขาทำเป็นงานเยอะ
ฮอต เออ
ทีมงานติดต่อไปนี่ก็ไม่มาไม่ว่างพอ
อ้าว
confirm แล้วโทรมาบอกว่าอ๋อพี่บ๊วยไม่ว่างก็เลยขอเลื่อนไปก่อน
จริงป่ะ
อ๋อติดที่บ๊วยนี่เอง
นี่ผมก็เลยต้องนี่ผม cancel มาหลายรอบ
อ๋อวันนี้ผมก็เลยต้องมารอคุณเป็นชั่วโมงเนี่ยเหรอครับ
คิววันนี้หมายถึงคิววันนี้
วันนี้ คือวันนี้
คิววันนี้กว่าจะมาถึงวันนี้ได้มันก็
เมื่อสักครู่นี้นะครับ
อ๋อ
นี้ด้วย
เกิด
นี่
ไง
อะไรขึ้น
นี่
ลง
นี่มันมาอย่างนี้เลย พี่เขาทำผมอยู่ในห้องเอา
อ่า
เออ
ผมทรงไหนปั๊บ
เออ
iPhone 4 นี่
อ่าฮะตรึด
เฮ้ย
นี่ฮะ
ตรงนี้พี่ตรงนี้
เลือกทรงอ๋อมี
อย่างนั้นเลยเหรอกิ๊บ
เอามี
จริงเห
นี่ฮะ
save ทรงเอาไว้เป็น
รอ
เอา
reference
ต้อง
พี่ครับพี่
เอาทรงเนี้ย
โอ้มี reference มา
ให้ช่างทำผมดูเลยปึ๊บ
เฮ้ย
พี่อาจจะไม่เห็นด้านข้างหรือผมสไลด์ให้เห็นด้านข้างปั๊บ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 เงี้ย
ไอ้บ๊วยเข้าไปไอ้บ๊วยเข้าไปไอ้บ๊วยเข้าไปในห้องปั๊บ
เหมือนเลย
พี่ครับปุ๊บเอาชังเอาทรงพี่ตากล้องคนนี้ครับ
เหน่งซะ
คราวนี้มาเข้าเรื่องดีกว่าเมื่อกี้ให้ทายใจกันสนุกสนุก
ใช่
ครับ
ในความเป็นเพื่อนซีในช่วงตอนต้นรายการ
เออใช่
ครับ
นะครับก็ถามทั้งคู่ว่าอาหารโปรดของทั้งคู่คืออะไร
ใครตอบก่อน
ของคุณบ๊วยเขาตอบว่ากิ๊บ
ของบ๊วย
ชอบทาน ปลานึ่งซีอิ๊วถูกไหมครับ
ใช่เปล่า
ถูกครับ
เอ๊